สรุปอีเวนต์ใหม่ภายใน 1 นาทีสำหรับอีเวนต์ปัจจุบันนี้นะครับอย่างทางอีเวนต์ของฮินะตรงนี้นะ โดยอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์หนึ่งที่คุณจะได้รับเพชรไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพชรโดยรวมที่คุณจะได้รับจะอยู่ที่สูงสุด 1,425 เม็ดแต่เดี๋ยวก่อนคุณอย่าเพิ่งตกใจไปสิ่งที่คุณจะได้รับจากอีเวนต์นี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินของอัพ skill ต่างๆนะครับคุณจะสามารถฟาร์มได้จากอีเวนต์นี้ค่อนข้างจะเยอะและอีกหนึ่งส่วนครับคือการฟาร์มเศษอิบุกิซึ่งอิบุกินะครับก็เป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนถามหากันว่าต้องฟาร์มประมาณไหน ซึ่งการที่เราจะฟาร์มอิบุกิตรงนี้นะครับณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ แต่มันจะเปิดให้เราฟาร์มได้นะครับในหน้าของ Field Exploration ตรงที่เป็นส่วน Combat นะครับด้านซ้ายล่างมันจะเป็นการเปิดให้เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับเมื่อเราเล่นจบทั้ง5 act นั่นก็คือเราต้องรอไปก่อนนะครับแล้วเราถึงจะฟาร์มได้นั่นเองโดยหน่วยเงินในอีเวนต์นี้นะครับจะมีทั้งหมด3หน่วยด้วยกัน จะเป็นตัวของแก้วผ้านะครับสองอันนี้จะใช้ในการซื้อของจากร้านค้าโดยตรง ขณะที่อีกหนึ่งหน่วยครับคือแต้มแต้มตรงนี้นะครับจะใช้ในการเก็บ milestone เป็นรางวัลต่างๆ และอีกหนึ่งส่วนครับคือการนำไปฟาร์มกับเศษอิบุกินั่นเอง ฉะนั้นใครต้องการจะฟาร์มเศษอิบุกินะครับก็อย่าลืมฟาร์มแต้มเก็บเอาไว้ก่อนนั่นเองนะครับผม